ารกับชีวิตตัวเองอะพี่ไม่ชอบที่จะทำอะไรไปเรื่อยนะ พี่เป็นคนชอบดูแลตัวเอง พี่เป็นคนแบบนี้บุคลิกของพี่แบบนี้ พี่มาอยู่อเมริกา พวกคุณจะเป็นยังไงแล้วแต่พวกคุณ แต่ประเพณีวัฒนธรรมอเมริกานะ ไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนความเป็นตัวตนของพี่ได้ พี่จะไม่เปลี่ยน แต่พี่จะเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ พี่ยังรักษาความเป็นผู้หญิงไทยเรียบร้อยดูแลสามีนะอ่าตื่นก่อนนอนทีหลัง แต่ตอนนี้นอนก่อนแล้วเพราะสามีนอนดึกทำอาหารการกินนะปูที่หลับที่นอนที่นอนต้องเรียบที่นอนต้องรีด เปลี่ยนที่นอนทุกสัปดาห์บ้านต้องสะอาดห้องน้ำต้องขัดต้องล้าง อาหารต้องทำอะไรที่ไม่เป็นต้องศึกษาอะไรไม่เป็นต้องซื้อหนังสืออาหารมาดู ในเมื่อเรามาอยู่ที่นี่เราทำอาหารฝรั่งไม่เป็นเราก็ต้องเรียนรู้ มันไม่มีใครทำเป็น เราไม่เคยร่ำเรียนวิธีการทำอาหารตะวันตกเราไม่รู้ เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำเออเราถ้าทำผิดทำถูกก็เหมือนที่เราเคยทำอาหารไทยแต่ก่อนเราก็ทำไม่เป็น แต่ถ้าเราทำบ่อยๆมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอาหารรสชาตินู่นนี่นั่นเราก็ adapt เอา ทุกวันนี้เราสามารถทำอาหารได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทุกอย่าง แต่เราก็ทำได้ในสิ่งที่สามีเราชอบ เราก็สามารถที่จะทำได้ นั่นคือการที่เราเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เราก็บอกลูกเขาว่า คุณจะมาปิดกั้น คุณจะมาบอกว่า ฉันจะมา replace แม่คุณไม่ได้ ฉันบอกเลยว่าฉันไม่สามารถที่จะมาทดแทนแม่คุณเลย ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย คนหนึ่งคนอเมริกัน คนหนึ่งคนไทย ผู้หญิงสองคนไม่มีทางจะเหมือนกันแน่นอนนะ ไม่มีทางเหมือนกันแน่นอน ผู้หญิงไทยมีความเป็นเป็นผู้หญิงคือผู้หญิง มีความเอาใจใส่ดูแลสามีนี่คืออันดับหนึ่ง มีความละเอียด มีความที่ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งอยู่ปูที่นอนนะ อาทิตย์นี้อยู่หน้าที่อยู่ปูที่นอน อาทิตย์ต่อไปอยู่ต้องทำเหมือนที่ฝรั่งเขาทำฝรั่งเขาจะแชร์กันทุกอย่างคุณพวกทุกคนเข้าใจไหม นี่คือสังคมของคนตะวันตก ช่วยกัน วันนี้อ่าวันเนี้ยกินข้าวเสร็จแล้ว สามีโหลดจานนะหน้าที่ is your job today tonight พรุ่งนี้ ผู้หญิงทำเปลี่ยนกันแบบนี้พี่เห็นเขาพี่เห็นเขาทำแบบนั้นพี่บอกเอ้ยแปลกใจว่ะ ผู้หญิงไทยเราไม่ทำแบบนั้นไง งานบ้านงานเรือนเนี่ยเราทำเราไม่ได้รอให้สามีทำใช่ไหมป้าเขาพอมาอยู่กับเราแล้วเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาก็รู้สึกว่าเขายิ่งรักเราผูกพันกับเรารักเรามาก เพราะว่าเขาไม่เคยใครดูแลเขาแบบนี้ พี่หนิงรีดผ้าให้เขาแม้แต่ชุดชั้นในเอ่อบ็อกเซอร์ของเขารีดเสื้อซับในเพราะปูที่นอนพี่หนิงต้องรีดต้องเนียบต้องเรียบ ดึงที่นอนเพราะปูที่นอนต้องเปี้ยต้องจัดต้องเก็บ พี่ทำบ้านทำบ้านยังไงให้เหมือนเรานอนโรงแรมทุกวัน ห้องน้ำต้องสะอาดผ้าผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนทุกวันนะ ผนังห้องอาบน้ำนะ ป๊าก็เป็นคนที่น่ารักเขาก็จะทำความสะอาดเช็ดแห้งตลอดพี่ต้องเข้าไปดูแลห้องน้ำให้แกตลอดเพราะพี่กับแกใช้ห้องน้ำคนละอันพี่ใช้ห้องน้ำเล็กแกใช้ห้องน้ำใหญ่นะเพราะว่าอุปกรณ์แกเยอะอ่าแต่ห้อง shower แกเล็กๆเพราะว่าแกใช้คนเดียวนะแต่ว่าพี่เนี่ยก็ใช้มี bathtub ของพี่ของพี่ใช่ไหมพี่ก็จะชอบใช้คือห้องน้ำมันคนละอย่างมันคนละที่กันพี่ก็ดูแลเขาเขาไม่เคยอ่ะ แต่ก่อนเขาเคยเวลาพี่ปูที่นอนเขาจะมาช่วยนะเขาจะมาช่วยปูที่นอนบอกว่ามันขอขอขอฉันทำดีกว่า ฉันชอบที่จะทำฉันชอบที่อยากจะคือมันเป็นหน้าที่คำว่าแม่ศรีเรือนน่ะมันติดตัวเรามา เราทำแบบนี้ตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วฉันไม่เคยมันฉันไม่ใช่ว่าฉันเพิ่งจะมาทำนี่คือ การดูแลสามีเอาใจใส่ทำฉันทำแบบนี้จริงๆ สมัยก่อนเรายังไม่มีครอบครัวยังไม่แต่งงานเราดูแลพ่อเช้ามานะพวกพี่แย่งกันขัดรองเท้าให้พ่อนะเสาร์อาทิตย์เนี่ย แย่งกันขัดรองเท้าให้พ่อมันแคลบเลยพ่อต้องไปทำงาน เอ่อเตรียมรองเท้าเตรียมถุงเท้ามาให้พ่อหน้าบ้าน แทนแม่พ่อแม่ยุ่ง เอ่อพวกพี่นะพี่น้องสี่คนเนี่ย แล้วก็เลยปลูกฝังแม่แม่เขาก็ไม่เคยสอนหรอกว่าการดูแลบ้านต้องทำแบบนี้นะลูกเออต้องแบบนั้นแบบนี้แต่พ่อแม่เขาทำให้เราเห็นไงพ่อเป็นคนสะอาดเสาร์อาทิตย์จะเช็ดกระจก บานเกล็ดเช็ดบ้านพี่แทบจะไม่มีฝุ่นในบานเกล็ดเลยพ่อเป็นคนสะอาดมากทุกคนนะคะ ที่นอนตึงเปี้ยพี่นี่เป็นคนเก็บคนทำเป็นคนที่ชอบทำนะแล้วพี่เองก็ไปเรียนการท่องเที่ยวการโรงแรมพี่ก็ได้เรียนทุกอย่าง ต้องสมัยของโรงแรมว่าเขาต้องทำแบบไหนกว่าจะจบใช่ไหมขั้นตอนฝึกฝึกงานอะไรมันก็ปลูกฝังให้เรารู้สึกมีความชอบในการดูแลบ้านมีความชอบในการเป็นแม่บ้านนะทุกคน พี่ก็เลยบอกลูกเขาว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะมาทดแทนแม่คุณให้คุณจำไว้เหอะว่า อ่าฉันไม่เคยอยากมาทดแทนใครฉันก็